True what they say, the words are weapons, and if it is, then everybody best stop stepping, 'cause I got 10 in my pocket that'll bend your locket. I'm tired of all of these walkers saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than
โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นไนโตนะ การเล่นไนโตอันดับแรกเลยนะ เราอัพ2มาก่อนนะ อัพ2มาก่อน พอเวล2ก็อัพ3นะครับ เผื่อใครที่เล่นแบบยังไม่ค่อยคล่องนะ คือมันเล่นไม่ยากอะไนโตอะตอนที่ผมเล่นแรกๆนี่ผมว่ามันเป็นฮีโร่ที่ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงเบาอะตอนแรกที่ผมเล่นนะ ผมว่ามันยิงเบาแล้วแบบ skill อะไรจะไป solo queue เขาวะ
เปลี่ยน skill
skill solo queue ของไนโตนี่ก็คือ skill 3นะครับ
เปลี่ยน skill นี่หว่าเฮียมันไม่ได้แรงที่กูวิ่งเร็วละ
เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูคือ อันดับแรกเลยคือเราต้องเรียก skill ลูกมาก่อน เรียกลูกมาแล้วก็ไปตี ฮีโร่อีกฝ่ายหนึ่งนะ ตีฮีโร่อีกฝ่ายหนึ่งตีตอดไปประมาณครึ่งหลอดแล้วเราก็กด skill 3มันก็จะหนืดครับ มันก็จะหนืดแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะตีมิดเรา ติด slow อ่ะ เราก็จะตี แล้วก็ใช้ damage ลูกตี แล้วก็ damage จาก skill 1อีก เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าผมจะได้ first กลางไหม น่าจะได้ first อ่ะ ก็เผื่อใครที่ไม่รู้เทคนิคการเล่นนะ มันมีเทคนิคอยู่ในโตมีเทคนิคอยู่นะครับ เลนกลางก็เจอเป็นบูทแวก ฮีโร่ทีมผมก็เกมนี้ก็โอเคนะ มีเซอร์วิจินแฮก ก็มีโซซิลเลอร์บิดตัวทำเกมก็มี บิดกับวิจินแฮกและก็เซอร์โอเคครับ ได้อยู่ นี่ทำไมรู้สึกแหลกๆรู้สึก ping นะฮะ ping มา โอเคเรียกลูกออกมาก่อน เห็นปะต่อไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเวล2น่าจะ first ได้
คิดหมดไปไม่ได้อยู่ กว่ามานับหนึ่งอะ
ยังนะฮะ
นับหนึ่งว่ะเอาปะ
โอเค ได้ first ไปแล้ว เป็นไง คือมันติด skill 3เราแล้วก็บิดก็เข้าให้ด้วยครับ ก็ ง่ายๆเลย การได้ first ของไนโตนี่คือเป็นเรื่องง่ายนะ คือส่วนมากมันจะกดได้ทุกตัวแหละ แต่ว่าเวลาที่เราเจอพวก บอมบาเดียนอาจจะกดยากครับ หรือไม่ก็โดนกด <laughs> แล้วแต่คนเล่นนะนี้ ก็ มันก็เป็นตัวโกงตัวหนึ่งเลยล่ะ ถ้าเกิดว่า เล่นในโหมด CM ก็โกงครับ Normal ก็โกง ใช้ได้เลย ผมเล่นในโตจน 2,000 CM อ่ะ คือแม่งโกงจริงๆอะฮะ เขาน่าจะมี skill slide ออกนะ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เริ่มยิงแรงแล้ว ตอนแรกที่ผมเล่นในโตผมว่าตัวมันยิงเบานะตอนแรกๆอ่ะ เพราะว่าเล่นไม่เป็นไง แล้วก็ไม่มีเทคนิคไง เทคนิคมันอยู่ที่ skill 3นะครับในโต ยังไม่กดนะ ยังไม่กด skill 3นะ คือมัน dash ออกได้ครับ
ไม่ทันว่ะ
โอเค รับ
เตรียมอยู่กูไป
เราถอยก่อนนะครับ ก็ตัดรูน ถือว่ารวย 558 GPM คลิปนี้ก็มาเพื่อสอนเทคนิคการเล่นในโตนะฮะ เผื่อจะมีประโยชน์กับคนดู
อะไรยัง เรื่องอะไรวะเนี่ย
ผมว่าน่าจะมีประโยชน์อยู่อะถ้าเกิดว่าดูแล้วเอาไปเล่นตามอะเพราะว่า ไม่ค่อยเห็นพวก MMR น้อยๆเล่นในโตเท่าไหร่นะที่ผมเห็นนะเพราะว่าตอนแรกที่ผมเล่นผมว่ามันเล่นยากพอสมควรนะไม่ได้เล่นง่ายๆนะตอนแรกที่ผมเล่น
เข้าดิเข้าดิ
ส่วนใครที่เล่นเป็นแล้วก็
เอาผิดตัวละ
เล่นเป็นไปเถอะครับ ผมแค่มาแชร์ประสบการณ์ ให้ทุกคนได้รู้นะ เทคนิคการเล่น
ทำไมเอาคนละตัว
ฮีโร่ตัวนี้
จบแล้วทีนี้
โอเค พอได้ผมพอผมได้เพจบูแล้วผมก็จะเป็นชื่อเบเกอร์ ยิงแบบโคตรแรงสุดๆ อันนี้อยู่ ระดับ MR อยู่ที่ระดับแรงหนึ่งนะครับแรง ไม่ใช่แรงหนึ่งขีดอะต่อไปก็ Legendary อะ ตันได้ปะ เห็นป่ะเขาติด slow ครับ เขาติด slow skill ที่ทำให้ไนโตได้ first เนี่ยคือ skill 3นะครับ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ต้นเกมเนี่ยคือ skill 3 skill 3 คือ skill ที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งติด slow แล้วก็ ทำให้อีกฝั่งหนึ่งตีเรามิดด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเอาออก Savage Mage มาเนี่ย แก้ทางได้นะฮะ แก้ทางได้ ก็การเล่นไนโตถ้าเกิดว่าเจอพวกฮีโร่อีกฝั่งหนึ่งเข้าบ่อยๆนี่ก็แย่เหมือนกัน
เต็มบาทาล่อซะมือแหกศอกแตกกันไปเลย
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
อันนี้ผมกดมา3คนนะครับ กดมา3คน ก็เลยเล่นกันแบบคล่องมือหน่อย แต่ถ้าเกิดไปคนเดียวเล่นไนโตมันก็ได้นะ คือไงเรายืนเลนกลางเราเล่นไนโตคล่องแล้วอะเราก็กดเลนกลางได้แน่แล้วก็ไปเลนอื่นได้ง่ายครับ เพราะมันโหดไง ใครที่เล่นไนโตไม่เป็นก็ดูไว้นะฮะ
เดี๋ยวกูอ้อมหลังก่อน
มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะ ที่มันโหด เฮ้ย
จัดไป
โอเค โอเคได้ มีตีปะ
เราเข้าป่า
แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
จริงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
ไอ้เหี้ย <laughs> ยิงว่าวนะฮะ
ที่อ่ะอย่างเยอะ
ไม่เหมือนผมปิงนะตะกี้นะคือผมกดเดินออกแล้วอะเดินออกไปทางนี้นะมันปิง มันกดไม่ไปไงอ้างปั๊บ <laughs> โอเค GPM ก็630นะฮะรอได้ชิวเบเกอร์นี่จะยิงแรงขนาดไหน ชิวเบเกอร์นี่โคตรแรง สุดๆ เอ้ย จินตนาการล้วนๆ
Set 'em up and knock 'em down.
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
รอ โอ้ย จังหวะนี้เราห้าวไปหน่อยนะฮะ
กิวมันเยอะไปว่ะมึง ต้องรอของแล้วแหละแล้วก็รอ
ได้ชิวเบรกแล้วเนี่ย
ไม่เสกลูกอ่ะแล้วยิงธรรมดา
ก็พอเวลเยอะแล้วการเรียกลูกมาก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ
เยี่ยมไม่ต้องเสกลูกแล้ว อันตรายไป
คือ เรียกลูกมาเนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มระยะการยิงแล้วก็ ทำให้เอาลูกแบบไปทำให้อีกฝั่งนึงติดสโลว์ครับ แล้วก็การกดสโมกเนี่ย ไอเห็ดเนี่ยเห็ดที่เฮียเนี่ยไม่ใช่เห็ดสีม่วงเนี่ยคือการที่ ทำให้ creep เดิน creep ไม่เห็นเรานะเราจะไม่โผล่ใน map อ่ะเห็ดเนี้ยเอาไว้แบบไว้แก๊งนะครับเห็ดเนี้ยเผื่อใครที่ไม่รู้นะว่าผมแบบ กินเห็ดทำไม
ปล่อยก่อน
เราจะไม่เรียกลูกแล้วนะฮะ
ได้เยอะไปอะต้องเรียกเพื่อนอะไรเงี้ย
มันมาเยอะคือเนี่ยแหละครับในโตคือ ถ้าเกิดว่าทีมเราอ่ะเล่นเป็นแบบไฟเน้นๆเลยอ่ะ5 คนอ่ะ
ล่างไปล่างหลุดละ
คือบวกเน้นๆเลยอ่ะคือแบบ
ล่างตัวเดียว
ประสิทธิภาพการบอลนี่ โอกาสชนะเยอะนะมีในโตเนี่ย เพราะมันยิงฟรีไง แล้ว damage มันจี๊ดมากอ่ะ จี๊ดจ๊าดสุดๆ ulti นี่คือในโตเนี่ยผมลืมบอกไปว่าคือพอมันยิง3ทีแล้วมันจะติดคีนะครับ ต้องยิงให้ครบ3ทีก่อน นัดแรก2นัดยังไม่แรงเท่าไหร่แต่มันก็พอแรงอยู่แต่พอนัดที่3เนี่ย คือมันจะแรงมากอ่ะ อย่าง damage ผมตอนนี้นะคือถ้าเกิดว่ายิงไป3นัดนัดที่3นี่จะทำ damage ประมาณ300กว่าป่ะ350ป่ะ
skill ลอยถ้อยมาอย่างเงี้ย
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง ยอดกล้วยทอด2ถุง ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซอง
โอ้โหกดแฮตทริกแตก
โอเคครับ
แบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
ไปเลย
อันนี้ผมไม่เรียกลูกมาโง่ๆแล้วนะฮะ คือต้องยิงให้ครบ3ทีเนี่ยไอเนี่ยแข้งเนี่ยเชื่อป่ะผมยิงมัน3ทีตอนนั้นตายแล้วครับยิงครบ3ทีก็ตายเลย น่าจะ solo queue ได้ หรือเปล่ามันยิงแล้วก็มันยิงแล้วก็ skill ก็ร่วงแล้วนะ โอ้โหดูจากโซซิเลอร์แล้วน่าจะแบบร่วงเองนะจังหวะนี้ โอ้โห เอาได้ไหมจ๊ะ เล้งอยู่ไหนจ๊ะเล้งเล้งจ๋าเรียกเพื่อนแป๊บนึงนะฮะ โอเค โบ๊ะ
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดเอาเนี่ยอนุบาลคน
ตายเลยครับ พอนัดที่ 3 นี่คือ damage มันจะจี๊ดจ๊าดสุดๆไม่รู้ว่าเขาคอนเลยหรือเปล่านะ
มาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
รอ กูได้ชุดหนึ่งอะ รับไปเลยนะ
คือหลักการเล่นในโตคือเวลแรกๆเนี่ยเราเรียกลูกมาใช้ได้ครับแต่พอหลังๆเรียกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะไว้เรียกแบบเอาไว้แบบไล่จริงๆตัวเดียวจริงๆอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขามาหมู่อ่ะอย่าเรียกนะครับ มันจะบ่งบอกให้รู้เลยว่าเราเล่นในโตไม่เซียน โอเคปะ <laughs> เราเล่นในโตไม่เซียนอ่ะ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวสยุยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
คือลูกเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าลูกเราโดน stun เนี่ยเราเก็บลูกไม่ได้นะครับโดน stun หรือโดนใบเนี่ยเราเรียกมาแล้วเราเก็บไม่ได้นะ ตัวแก้ในโตก็คือพวกบัตรที่ใบเราคือจบเลย คือเรานี่จบเลย BKB ชิ้นต่อไปครับ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
หวังว่าทีมเขาจะไม่คอน เพราะผมยังคิวไม่มันเลย
เดินลงตรงเนี้ย
มอสจะหมดแล้ว
เฮ้ยไปล่างไป อย่าล่างก็เห็น แต่ต้องเรียกวอลตรงๆเลยฮะ
ต้องเรียกวอลไงวะ เฮ้ยมาไอติมวอลมาแล้วเหรออย่างนี้เหรอ
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง ไอ้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมากนะฮะ2 ถุง
ถ้าเกิดว่าเราเจอทีมเราเล่นในโตแล้วเราเจอทีมดีเนี่ยคือโอกาสชนะนี่คือมันง่ายครับ มันง่ายมากเลยคือเราไม่ต้องเล่นเหนื่อยเลยอะ ในโตถ้าเกิดว่าจะเล่นเป็นสายฟาร์มก็เล่นได้นะก็ฟาร์มได้นะครับ ก็ฟาร์มไวอยู่นะ คลิปนี้ก็ทำเป็นสาระในโตเลยนะฮะ เผื่อใครที่อยากจะเล่นฮีโร่โกงๆ เนี่ยผมแนะนำเลยในโตเนี่ย โกง โกงจริง เก็บแต้มง่ายด้วย normal ก็ได้นะครับ normal ก็ใช้เล่นได้ แต่ต้องเล่น CM ไม่คล่องก่อนแล้วค่อยเป็น normal ผมออก BKB มาแบบเดินใส่เลย BKB นี่คือจบอะ
Macho.
วิ่งมาวิ่งมา
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหว้โรนัลโดยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่าเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมากองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
The legend continues.
เคดูรวมๆแล้วเกมนี้ ใสๆเขาไม่ยอมแพ้หรอกนะ เติมมานาปั๊บ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ถ้าเขาไม่ยอมผมก็คิวมันอ่ะเผลอๆได้อิมด้วยเนี่ยได้อิมด้วยจริงๆถ้าเขาไม่ยอมนะผมได้อิมอยู่แล้ว อิมมาถอ เหมือนกันเอาดิ
Can't touch this.
จังหวะนี้บอลเช็ดคานโกอุทานเช็ดแค่กันเลย
สี่นัด สี่นัดพอครับ
เทพอวตารอย่าง
สี่นัดนี่แบบ
กูอยากจะออกโคเด็กแบบพวกมึงมากเลยไอ้เหี้ย
อยู่ๆเลย
ไอสัตว์
สี่นัดนี่แบบอยู่ๆเลยครับ
สบายซะจนออกโคเด็กกันเลยฮะ
<laughs>
เราได้แค่มองมันนี่ฮะ
เซอร์เห็นเกมสบายนี่ออกโคเด็กมาเลยฮะ สบายสบายจัด สบายใจ ชื่นใจเลยอ่ะ เซอร์บอกแบบเจอทีมแบบนี้ชื่นใจเลยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย <laughs>
โอเทพขนาดนี้วอนพี่ซิโก้พาเข้าทีมชาติเลยครับเฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู โคตรโหดกระโดดยิง ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเองโหดกระโดดยิง
อีก
สอง
กี่ตัวอิมวะอีก4ตัวครับ ยี่นี่ฆ่าไม่ได้หรอกแม่งถึกเกิน เฮ้ยเราเอา tower กันก็ได้นะเว้ย เฮ้ยกูไม่อยากตายว่ะ
เดินมา4 วิบีวิ่งเร็ว 3 2
ส่วนได้ป่ะเซอร์
1
กูถอยก่อนดีกว่า ถอยดีกว่าวะไม่ไหวละ
ได้อยู่อะ
มึงดูเลือดกูดิ หามุมยิงไม่ได้มา โดนกระโดดมา1จบเลย โอเคได้แยกล่างครับแยกล่างนี่โคตรโหดสำหรับในโต๊ะนี่โหดที่ไหน มานามันน้อยออกรูนสโตนมันก็ได้ น่าจะอิมได้อยู่ครับอีกกี่ตัววะ4ตัว
มึงขาดเอลเดอร์อ่ะมึงยังจะยืนอยู่
แต่ว่าถ้าเกิดกูออกเอลเดอร์มาจริงมันไม่ค่อยจำเป็นนะกูเน้นมานาดีกว่า คือมันขาดมานาไง อยากยิงได้เรื่อยๆอ่ะ ออกนูมาก็ดีครับเกมเนี้ย เพราะ damage ผมพอละ โอ้โหกดแยกล่างแล้วด้วย เอา tower ล่างนี่
จะยากหน่อยฮะมันไม่รู้อ่ะเราตัวเรามันไม่ มันยื้อไม่ได้อ่ะ มันแบบต้องจังหวะวอเดียวอ่ะ มัน ง่ายๆไม่มีตัวแท้งง่ายๆเลยอ่ะ
ใช่ มีแม็กมาสักตัวหนึ่งนี่อยู่เลย
ถ้ามึงแบบว่ามีเอลเดอร์เปิดชังเก้นไล่ยิงหมดจบเลย
เอาเชงเกิลเลยแล้วเอา เอลเดอร์เลยก็ได้เดี๋ยวซื้อเอลเดอร์เลยแล้วกัน
ง่ายดิ มันเปิดค่าได้หมดเลยฮะยกเว้นชาโดว์ไว้ตัวหนึ่งก่อน
เอลเดอร์พาราไซเลยแล้วกัน
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
Dig two graves.
โคตรโหดกระโดดยิง โคตรโหดกระโดดยิงด้วยข้อสองถูก
อีก2ตัวอิม
อนุบาล
เดี๋ยวคิวหน้าบอร์ดเลยแล้วกัน
กูนึกว่าเกมเดียวเลยเชี่ย
ไม่เน้น tower ครับเน้นคน <laughs> เน้นคน บอกเลยจังหวะนี้
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแผงหลังไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
เกิดมานี่มึงตายแน่นอน อุ้ยเหี้ยนี่แม่งไวอ่ะ
โคตรโหดกระโดดยิง ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเองด้วยข้อสอง
ข้อล่อเต็มยอดบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
อิ่มแล้วครับ อิ่มด้วยเป็นไง นี่กะจะมาสอนเทคนิคกันเนี่ย โชว์โหดไปด้วยทั้งสอนทั้งโชว์โหดเลย ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
รอเขียวใกล้แล้ว
แล้วก็ กดแชร์ด้วย ได้นูสโตนละ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
คือต้นเกมเอาง่ายๆคือต้นเกม คุณต้องใช้ลูกประมาณถึงประมาณ6นาทีประมาณ กลางเกมคุณห้ามเรียกลูกออกมานะถ้าเกิดว่ามีชิลเบเกอร์แล้วอะต้องเรียกมาละ กูมา
Give me my coins back!
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเองทะแยงฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้
เสียบเสา ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรง เสียบเสา
<laughs>
ว่าเทพทรูมาเอง
สุดยอด สุดยอดจริงๆ กูต้องออกมึงออก perk มาตัดไอ้เหี้ยนั่นได้ป่าวะ Shadow Blade อะยิงไม่งั้นยิงมันไม่มันเลย ยิงมันตายเองอะ
ได้ได้ได้
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสาเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้
คือเขายังคิดว่าสู้ได้ไง เขายังคิดว่าสู้ได้ ไม่ยอมแพ้ ขึ้นได้ปะ
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสาเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเองกองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เฮ้ยใครไปตีกอดแตกเลย
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา
พร้อมนะ ไปเลยมันดึงไปแล้ว
แผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
ไม่คอนฮะ
ตัวหนึ่งแข่ง
สู้
แข่งเกิดแข่งเกิด
โอเค จับไม่ทัน
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา
อ่ะอยู่ตัวหนึ่งแค่ต้องเกิด
ออกเฮกมาก็ได้ครับ ออกเฮกมาเลย
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา
แบบมา นาจะได้แบบดีทันนะครับ
นี่มึงเป็นญาติกับบาซ่าปะเนี่ยท่าเดียวเลยเชี่ย
นี่คือถ้าแม่งไม่คอนกูก็จะยิงแม่งอย่างเงี้ย ไอ้สัสแม่งไม่คอนอ่ะ
เอ้ยเกิด
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เฮกแม่ง โอเคครับจบไปแล้ว
พวกกูอะทีมชาติแต่พวกมึงอะบอลอบต
ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ เดี๋ยวจะอัพคลิปเรื่อยๆ
ทีมแดงแรงฤทธิ์พิชิตถ้วย
ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ครับ